สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินเมี่ยงปลาเผาที่ตลาดใกล้ๆบ้านนะคะ เมี่ยงปลาเผา วันนี้เบื่อข้าวเบื่อส้มตำเบื่อนู่นนี่นั่น เปลี่ยนเมนูค่ะ เมี่ยงปลาเผาวันนี้เป็นปลาทับทิมนะคะ ย่างเกลือ มีผักมีเส้นหมี่ ใครเคยกินบ้าง ใครชอบกินเมนูนี้บ้าง เมนูลดความอ้วนนะคะ เมี่ยงปลาเผา วันนี้ตัวใหญ่อยู่นะ 160 เอง นึกว่า 200 เพราะตัวใหญ่มาก กินคนเดียวปลาหนึ่งตัว เกินไปละ เกินไปละ นี่ค่ะวิธีการห่อ ความถนัดของเราไม่เท่ากัน แล้วแต่คุณจะห่อแบบไหนนะคะ คำเล็กคำใหญ่ จัดไปค่ะสาวๆ มื้อเย็นมื้อค่ำ ถ้าอยากจะไม่กินข้าวก็นี่เลย เป็นปลาเป็นผักพวกเนี้ยตอนเย็นก็เข้าท่านะ ก็อยู่ท้องอิ่มมากเลย ปลาหนึ่งตัว โปรตีนเน้นๆเลย ผักเยอะๆ กินเต็มที่ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ คนเดียวก็เฟี้ยวฟ้าวได้นะคะ ไม่ง้อใครไม่รอใคร ฉันจะกินคนเดียวทำไมล่ะ <laughs> ทุกคนแน่นอนว่าเมนูเมี่ยงปลาเผาแบบนี้ที่ตุรกีไม่มีแน่นอน เขาอาจจะทำวิธีอื่นเมนูอื่น แต่ว่าเมนูปลาย่างเกลือแล้วกินกับผักน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วแบบเนี้ยไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเวลาได้กินเมนูอร่อยๆบ้านเราเนี่ยจัดเต็มเลย ใช่ ต่างประเทศหรือที่ไหนๆก็มีอาหารการกิน สู้เราไม่ได้แน่นอน บ้านเราของกินเยอะแยะทุกสิ่งทุกอย่างอร่อยหมด แซ่บ มีเวลาก็มากินเนาะ อยู่ตลาดร่มโพนี่เองใกล้ๆบ้าน หรือใครอยู่ตรงไหนพื้นที่ตรงไหน มีตลาดนัด ส่วนใหญ่จะอยู่ตลาดนัดนะ พวกเมี่ยงปลาเผาอะไรพวกเนี้ย ก็ไปหาแบบซื้อกินกันได้ แต่วันนี้ปลาตัวใหญ่มากนะ ปกติเนี่ยมันต้อง 200 แล้วจริงๆนะเนี่ย วันนี้เขาบอกว่า 160 บาท ตลาดตรงเนี้ยต่างชาติมากินเยอะนะ ทั้งจีน ไทย รัสเซีย ตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมต่างชาตินักท่องเที่ยว มากินมื้อเย็นกันค่ะ วันนี้อากาศดี ฝนไม่ปรอยๆ ฝนไม่ตก ก็นั่งกินได้ชิลๆไป ชอบมากที่มีผักให้เยอะๆแบบนี้ชอบมากๆเลย Enjoy eating มากเลยค่ะคุณ กิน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 ไม่พูดไม่จากับใคร ตอนนี้เป็นเวลากินอย่างเดียว กินเท่านั้นค่ะ <laughs> ผักนี่ชอบเลยนี่ ผักกาดหอม ผักชี ผักชี ใบยี่หร่าอะไรพวกเนี้ย โหระพา แต่ว่าพักหลังปริมาณผักลดลงนะ เพราะว่าเห็นต่างชาติกินน่ะ เสียดายผักมาก กินทิ้งกินขว้าง ผักเหลือแบบ แล้วพนักงานเขาก็เอาไปทิ้งขยะ ฉันมองตามอ่ะ มองตามแบบเสียดายมากๆ เพราะว่าผักพวกนี้ในต่างประเทศน่ะ แพงมากเลย บ้านเราเนี่ยแบบกินทิ้งกินขว้างมากๆเลย เสียดายอยากจะขอเขากลับบ้าน แต่ก็เขาทิ้งขยะไปแล้วเนาะ นี่แหละบ้านเราก็อุดมสมบูรณ์ดีนะ นี่ เวลาผ่านไปหมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาสนับสนุน support นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ